L สี่ศูนย์สองแปด นะครับ ก็ตอนนี้สามารถฟรีดาวน์ได้แล้วนะครับผม อ่าถ้าใครติดตามกันมาปกติได้วางเงินดาวน์นะครับ โปรเดือนนี้นะครับ คืนกำไรให้กับลูกค้านะครับผมฟรีดาวน์อุปกรณ์สามชิ้นไปเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวรถนะครับผม ใบดันแล้วก็ ผานให้หนึ่งตัว นะครับ แล้วก็ยังมีโรตารี่ให้นะครับ L สี่ศูนย์สองแปด เวอร์ชันใหม่นะครับหลอดไฟ แอล อี ดี กระจังหน้าสวยๆแบบนี้นะครับ ก็ รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะครับผมจัดส่งให้ทั่วประเทศเบาะ ดูใหม่พรีเมียมนะครับผมรองรับน้ำหนักน้ำหนักได้เยอะขึ้นนะครับ อ่าตัวนี้ฟรีดาวน์งวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน นะครับ รอบปีจ่ายอยู่ที่ นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท นะครับ หรือว่านะครับลูกค้า อยากจะผ่อนเป็นรายเดือนเหมือนงวดรถยนต์ก็มีก็ตกเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ อ่าก็สามารถจองทางเฟซทางไลน์นะครับ ที่สำคัญค่างวดเราเริ่มจ่ายนะครับ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนกรกฎาคม นะครับ จนถึงเดือนธันวาคมปี หกแปด ไม่ได้จ่ายงวดนะครับ ไปจ่ายงวดกันเริ่มที่มกราปี หกเก้า เลยนะครับผมงวดเดือนละ สองพัน สองพัน เนี่ย พอถึงรอบปีเดือนธันวานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ได้จ่ายงวดใหญ่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับ เป็นไงโปรเดือนนี้พิเศษมากก็พูดง่ายว่าใช้ก่อนผ่อนปีหน้าได้ใช้รถฟรีนะครับ มีเวลาเก็บหอมรอมริบนะครับผมเก็บเงินในการจ่ายงวดนะครับผมกันยาวๆนะครับ อ่าถ้าเป็น L ห้าสองสองแปด นี่อันนี้มาแทน L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตอนนี้เราสามารถนะครับผมดาวได้อยู่ที่ ห้าพัน แล้วนะครับผม อ่าอุปกรณ์ครบเส้นเหมือนกัน ตัวรถใบดันผ่านหลังโรตารี่นะครับงวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน นะครับรอบปี เราจ่ายนะครับผมอยู่ที่ อ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นอ่าหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับผ่อนแบบนี้ทั้งหมด แปด ปี นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นตัว Synchro Shuttle นะครับผม เอออันนี้ก็จะมี อ่าคูโบต้าแคร์อุ่นใจ ห้า ปีด้วยนะครับ รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ เนาะ นะครับ หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีการออกไปดูแลลูกค้าเรื่อยๆนะครับ สนใจติดต่อเซลล์ภูผามาได้ นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่ เอกสารใช้บัตรกับทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ ดูคลิปแล้วถูกใจฝากพ่อแม่พี่น้องนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุง แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยครับผมเซลล์ภูผาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ดำเนินนะครับผมขี่รถไปส่งให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันอยู่ที่สุรินทร์นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูป้ายกันสักหน่อยนะตากล้อง ลูกค้านะครับผมอยู่สุรินทร์ นะครับอำเภอพนมดงรักนะครับโอ้โหชื่ออำเภอ นะครับผมสุดยอดจริงๆนะครับถ้าใครสนใจอยากจะออกรถแบบนี้เราใช้เอกสารอะไรบ้างบัตรกับทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับเนาะก็คนซื้ออายุไม่เกินเจ็ดสิบปีส่วนคนค้ำไม่เกินหกสิบห้าปีใครสนใจติดต่อภูผามาได้นะครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม ห้า สี่ออกรถรุ่นใหญ่ได้ราคารถมือสองนะครับผมเหมือน แอล ห้าสิบ รีบๆเลยนะครับช่วงนี้โปรโมชั่นคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับดูแล้วถ้าว่าถูกใจฝากพ่อแม่พี่น้องนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยเซบูผาสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย